สามรอบสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ ที่บอกว่า สาม รอบคือรอบแรกนะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งตัว zlink เป็นรุ่นบูชยางสีดำแบบเชื่อมครับ ตอนนั้นลูกค้าก็ใส่โช้ค Profender ปรับแปดมาครับ หลังติดตั้งไปลูกค้าบอกผม test แล้วพี่ผ่านเลยครับ อาการโคลงหายเกือบหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือหายไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับรูดคอสะพานยังเอียงนิ่งปิ๊บไม่แกว่งไม่โยน รูดสบายจ้ำสบายมากครับ เริ่มยาวแล้วครับ อ่านเองแล้วกันนะอ่าหลังจากนั้นนะครับ ลูกค้าก็ message มาครับว่าอยากเปลี่ยนโช้คเป็นรุ่น bypass ครับบอกว่าจัดไป หลังจากนั้นครับก็เรียบร้อยครับ จัดมาจริงๆเป็นโช้ค bypass ผ่านไปไม่นานครับ ลูกค้าทักมาบอกว่า ผมอยากจะ turn ตัวเก่าเป็น ball joint เอาครับ เข้ามาเลย วันนี้ก็มาจัดตัว ball joint ครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ จากเดิมแขนสีดำนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็น ball joint แขนสีบรอนซ์ครับ ยังไงครับ สวยเลยและดูดีเหมาะสมและเข้ากับโช้คเป็นอย่างมาก ถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าสวัสดีครับใส่ ball joint ต่างจากบูชยางมากเลยครับ คนละเรื่องกันเลยรถนิ่งขึ้นเยอะมากโช้คเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นเยอะจริงๆ โดยรวมดีมากครับอันนี้ ใครบอกรถแหนบใส่แล้วไม่ดี อันนี้ต้องลองคิดใหม่ดูนะครับ